ตอนนี้ขึ้นมาใกล้ เสาของกังหันลม นี่ตัวที่หนึ่ง ลานจอดรถกว้างๆนู่นตัวที่สอง เมื่อสักสิบนาทีเมื่อกี้ยังไม่หมุนตอนนี้ลม แรงขึ้น ก็เริ่มหมุนละ บริเวณนี้ทั้งหมดมีตัวใหญ่อยู่สองตัวแล้วตัวเล็กที่รปภ.บอกว่านักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มาสร้างเพื่อทดสอบ จบการรายงานข่าวกังหันลมลำตะคอง